จะจะมาเป็นอย่างสิ ผู้นี้เบิร์ดเลย แม่บอกเลยบ่แม่นบ่บ่บ่ให้เล่น เจ้าคือบ่ฟังจังดิ จะแย่งแบนเบิ่งเจ้าเองเบิ่งจะแย่งแบนเบิ่งเจ้าเองเบิ่งหะ แย่งเบิ่งเบิ่ง เจ้าคือบ่ฟัง ใช่เถอะ พุ่นเต็มเบิด แขนเบิดคอ นี่คนบอกบ่ฟังอยู่ผู้เดียวโดด อยู่ผู้เดียว บอกอีช่างคือบ่ฟังแม่บอกว่าอย่าให้เล่นอย่าเล่นอย่าเล่น คนนี้ช่างบอกบ่ฟังพอฟังแม่แท้ฮะ แม่บอกว่าน้อยอย่าเล่นของแม่เบิ่งสภาพเบิ่งหันจะแย่งแม่เบิ่งเจ้าเบิ่งหาเห็นบ่นี่เบิ่งหน้าจะเบิ่งหา เบิ่งเบิ่งหา จะเบิ่งหน้าจะเบิ่ง